ค่ะจากที่บริษัทนะคะกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะหรือว่า BDMS ค่ะไปปิดดีลนะคะซื้อที่ดินปาร์คนายเลิศด้วยมูลค่า 1,800 ล้านบาท รวมกับการก่อสร้างที่จะเพิ่มเติมเข้ามาอีก 2,000 กว่าล้านบาท ก็เรียกว่าเป็นดีลยักษ์ใหญ่และทุกคนสนใจค่ะ เพราะว่าที่ดินของปาร์คนายเลิศตรงบริเวณนั้นค่อนข้างใหญ่ 15 ไร่นะคะ จะไปทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็มีการเปิดเผยออกมานะคะของนายแพทย์ชาตรีดวงเนตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการค่ะ บอกว่าบริษัทเขาใช้เรื่องของ location เป็น main หลักเลยนะคะในการเลือกที่ดินว่าจะใช้ที่ไหนอย่างไรบ้างเพื่อเชื่อมอาณาจักรของเขาค่ะ รวมทั้งเศรษฐศาสตร์ฐานะ อันนี้คือเป็นศัพท์ที่บอกว่าตรงบริเวณนั้นมีอะไรที่สร้างเรื่องของการเติบโตให้กับบริษัทได้บ้างค่ะ ถ้าเราไปดูนะคะคือบริเวณรอบๆที่ดินปาร์คนายเลิศเป็นอย่างไรทำไมถึงใช้เชื่อมอาณาจักรของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการได้ค่ะ นี่แหละค่ะ ภาพดังกล่าวนะคะเราจะเห็นนะคะว่าอาณาจักรตรงนี้คือที่ดิน 15 ไร่ของปาร์คนายเลิศเขาจะมีเรื่องการแบ่งสัดส่วนชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าที่ดินของเขาติดกับตรงส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง และก็ที่สำคัญค่ะนายแพทย์ชาตรีนี่เขาก็ระบุด้วยว่าการทำเรื่องของ wellness clinic ที่จะใช้เรื่องของการแพทย์สมัยใหม่ไม่ต้องเข้ามารักษาภายในโรงพยาบาล จะช่วยกระตุ้นความสนใจของต่างชาติได้ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
เรามี wellness ในทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วตรงโปรเจกต์นี้เป็นแค่เพื่อกระตุ้นให้คนได้สนใจเอง ในเรื่อง wellness ให้คนจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นโครงการอันหนึ่งซึ่งกระตุ้นให้คนได้สนใจมากขึ้นดีผมว่ามัน คนมา wellness ก็ต้องมีที่ที่สวยงามมีต้นไม้สวยงามไม่มีที่ไหนเหมาะกว่าที่ไหนอีกแล้วนะฮะในกรุงเทพนี้ และอยู่ใกล้กับโรงพยาบาล เมเจอร์ ทั้งเครือสมิติเวชทั้งเครือกรุงเทพนะฮะเท่าที่เหมือนที่ได้คุยกันแล้วก็สัดส่วนก็เป็น ก็จะมีคลับเฮาส์มีคลินิกอยู่ในนั้นเท่านั้นเองนะฮะโรงพยาบาลไม่มีโรงพยาบาลไม่มีครับก็มันก่อสร้างเสร็จแล้วไงฮะเราคงได้สถานที่จริงๆก็หลังจากสิ้นปีนี้มั้งครับใช่ไหมฮะเราตกลงไปอันนี้ต้องรอดูก่อนว่า มันยังไม่แน่ใจว่ากับเจ้าของเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะอันนั้นผมคิดว่าต้องรอคงแน่นอนได้คงต้องรอสักพักหนึ่ง ถึงจะบอกข้อมูลได้ไม่มีในระดับนี้ระดับเราเปรียบเทียบได้กับคลินิกลาเพอรีที่สวิตเซอร์แลนด์อย่างนี้เป็นต้นหรือ Cooper Institute ที่เท็กซัส เป็นระดับที่ว่า เป็น high-end แล้วก็มีโรงพยาบาลเข้ามาร่วมด้วย มีโรงพยาบาลเป็นเจ้าของเลยที่อื่นจะมักจะเป็นโรงแรมทำเลยทำแล้วไม่มีโรงพยาบาลเป็นเจ้าของในเอเชียหรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะตรงนี้นะคะเขาบอกว่าเอาไว้แข่งขันในระดับโลกแล้วนะคะเพราะว่าบริษัทดุสิตกรุงเทพดุสิตเวชการค่ะเข้าไปอยู่ใน Market Share นี่คืออันดับเอเชียต้นๆเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราไปดูพื้นที่ค่ะคือบริเวณปาร์คนายเลิศดังกล่าวนะคะบอกว่าเชื่อมอย่างไรบ้างจะเห็นนะคะว่าโรงแรมปาร์คนายเลิศที่ได้มาตรงบริเวณนั้นนะคะไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะจากเครือข่ายหรือว่าโรงพยาบาลเมเจอร์หลักๆของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนี่คือถ้าเกิดว่าตั้งได้เป็น BDMS Wellness คลินิกได้นะคะก็สามารถเชื่อมการเดินทางค่ะไปยังที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่อยู่บริเวณด้านหลังถนนเพชรบุรีนะคะหรือว่าไปซอยศูนย์วิจัยนี่ก็ได้หรือว่าจะไปโรงพยาบาลสมิติเวชซึ่งอยู่ตรงสุขุมวิท 39 หรือแม้แต่โรงพยาบาลพญาไท2นะคะตรงแถวอนุสาวรีย์พญาไทเขาบอกตรงนั้นสามารถเชื่อมการเดินทางได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดคือไม่เกิน 1 ชั่วโมงค่ะถ้าเกิดว่าการจราจรไม่ติดขัดมากตรงนี้เขาบอกว่าเป็นเมเจอร์หลักนะคะที่เขาตัดสินใจเลือกปาร์คนายเลิศค่ะเป็นจุดที่ให้บริการสำหรับการดำเนินธุรกิจใหม่ก็คือ Wellness Clinic Wellness Clinic ของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะเขาบอกว่ามีทั้งหมด 9 เครือถ้ารวมของใหม่ด้วยนะคะก็บอกว่าตามหลายที่แล้วค่ะเพียงแต่คนไม่ค่อยสนใจถ้าเกิดว่าตั้งธุรกิจตรงนี้ได้ให้ใหญ่เข้าไปเลยค่ะคนก็จะดึงดูดความสนใจมากขึ้นนะคะแล้วมีการวางแผนกันด้วยค่ะว่าถ้าเกิดว่าไปใช้ในกลุ่มพื้นที่ดังกล่าวจะใช้เป็นจุดไหนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะคือโรงแรมปาร์คไดเลอร์ที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆตรงนี้จะเป็น club member house นะคะจะขายสมาชิกโดยเฉพาะเลยค่ะคนที่ป่วยนะคะไม่จำเป็นที่ต้องนอนโรงพยาบาลแล้วค่ะสามารถมาฟื้นฟูหรือว่าพักผ่อนหรือว่ามาเสริมเรื่องของอายุให้อ่อนเยาว์ภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะที่ศูนย์ member นี้ได้เลยค่ะแล้วตึกข้างๆนะคะคือตึก Permanence ค่ะสูง 4 ชั้นตรงนี้จะเป็นคลินิกนะคะรับให้กับผู้ป่วยนะคะหรือว่าผู้ที่ต้องการเข้ามาค่ะไม่ว่าจะเป็นทางต่างชาติหรือว่าในประเทศสามารถเดินเข้าออกได้ค่ะเพียงแต่แยก2ส่วนนี้ชัดเจนนะคะแล้วก็จะไม่มีการสร้างตึกใหม่ค่ะและที่สำคัญพอดูด้านหน้านะคะที่ตึกกับแอมบาซีและข้างๆนะคะก็มีเซ็นทรัลชิดลมมีการเดินทางที่สะดวกสบายผ่านรถไฟฟ้าเขาบอกว่าตรงนี้สามารถเชื่อมการเดินทางเป็นจุดที่ดึงกลุ่ม high-end ได้ดีที่สุดเลยค่ะนี่เราเป็นเหตุผลสำคัญนะคะที่ทางโรงพยาบาลบอกว่าสามารถที่จะคืนทุนได้ภายใน 9 ปีด้วยซ้ำค่ะโดยเขาตั้งเป้านะคะว่าจะสามารถมีกำไรสุทธิค่ะภายใน 3 ปีแล้วก็ EBITDA หรือว่ากำไรขั้นต้นจะกลับมาเป็นบวกภายใน 2 ปีและคืนทุนทั้งหมดคือในระยะเวลา 9 ปีค่ะนี่ก็คือการแข่งขันของบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการนะคะที่เขาบอกว่าตอนนี้เขากลายเป็นยักษ์ใหญ่ในภูมิภาคเอเชียไปแล้วค่ะกำลังจะเข้าไปแข่งขันโดยใช้ Wellness Clinic ตรงนี้ซึ่งเป็นเทรนด์ของโลกนะคะเข้ามาแข่งขันในระดับโลกนั่นเองค่ะ